ถามว่า ถ้าทำบาปตั้งร้อยปีครั้นใกล้ตาย ระลึกถึงพระพุทธคุณตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ได้จริงหรือ ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้ปรีชา ตุมเหพนัถะ พระผู้เป็นเจ้ากล่าวถ้อยคำดังนี้ว่า บุคคลผู้ใด ทำแต่บาปอกุศล จนอายุได้ร้อยปี เมื่อความมรณะมาถึงตัวจะใกล้ตายนั้น มีสติ ระลึกถึงพระพุทธคุณครั้งเดียวเท่านั้น ครั้นกระทำกาลกิริยาตายได้บ่ายหน้าไปบังเกิดในสวรรค์เทวโลก ตกว่าคำนี้ณสัทธหามิ โยมจะเชื่อหามิได้นี่ข้อหนึ่ง ยังอีกข้อหนึ่งเล่าพระผู้เป็นเจ้าว่า บุคคลผู้ใด กระทำปาณาติบาตไว้แต่ครั้งเดียวก็ไปสู่นรก ตกว่าคำคำนี้ โยมจะได้เชื่อหาไม่ได้ พระนาคเสนจึงแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร พระองค์ทรงสันนิษฐานเข้าพระทัยอย่างไรจึงถามฉนี้อันบุคคลกระทำการปาณาติบาตกรรมครั้งเดียว มิได้กระทำการกุศลไว้ ครั้นกระทำกาลกิริยาตายบายหน้าไปเกิดในนรก เปรียบดุจก้อนศิลาอันน้อย บุคคลใส่นาวา นาวาก็พาศิลาลอยอยู่เหนือหลังน้ำได้ และศิลานั้นถ้าบุคคลยกหยิบวางลงในคงคา ถึงว่าศิลานั้นน้อย ก็มิอาจจะลอยอยู่เหนือหลังน้ำได้ หรือว่า ศิลาน้อยนั้นจะลอยอยู่ได้ณบพิตรพระราชสมภาร พระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่าณหิพันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ศิลาน้อยตกน้ำ จะลอยอยู่หาไม่ได้ พระนาคเสนจึงซักถามต่อไปว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ถ้าหากว่าเอาศิลานับด้วยร้อยเล่มเกวียนบรรทุกไว้ในสำเภาอันใหญ่ จะพากันลอยอยู่ได้หรือไม่นะบพิตรพระราชสมภาร พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการรับว่า อามะพันเต กระนั้นสิพระผู้เป็นเจ้าอาจจะพากันลอยอยู่ได้ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ศิลานั้นปานดุจอกุศลกรรม นาวานั้นดุจกุศลกรรม ถ้ากุศลกรรมไม่ได้รับรองอยู่แล้ว ก็มิอาจจะพาลอยไปได้ ก็จะจมอยู่ในอบายทั้งสี่ ถ้ากุศลกรรมรับรองอยู่แล้ว ก็จะพาลอยไปได้ เหตุดังนี้ นรชาติมีแต่ประมาท กระทำอกุศลกรรมเนื่องกันไป ก็จะมากเข้าทุกทีทุกที ดุจนาวาอันเพียบด้วยศิลา มีแต่ว่าจะมาจมลงในสมุทรสาคร เหตุดังนั้น ท่านนักปราชญ์แต่ก่อน จึงวิทย์ซึ่งนาวาอันกล่าวคืออาตมา ให้บางเบาจากอกุศลมิให้เหลือเศษ เข้าสู่นิเวศมหานครเมืองแก้ว อันเกษมสาร คืออมตะมหานิพพานขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ ได้ทรงฟังพระนาคเสนองค์พระอรหันต์วิสัชนาแก้ไข มีน้ำพระทัยโสมนัสตรัสว่า กัลโลสิพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้ สมควรแล้ว วัสสะสตะปัญหาเป็นคำรบสองจบเท่านี้